ดูสิ อันนี้ กว้าง 15 ยาว 25 เซนนะคะ ก็ตกราคารวมส่งก็ตกลูกละ 4 บาท แล้วก็ 150 ลูกรวมส่ง 526 บาท ถือว่าดีมาก ถึงจะส่งช้าไปหน่อย แต่ก็ราคาถูกคุณภาพดีนะคะ ถุงนี้ก็สั่งมา 150 เดี๋ยวจะเอาไปห่อมะระ